หนึ่ง
อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวจัดโปร Nissan March ให้นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 2 คันเท่านั้นนะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ ปกติราคาอยู่ 135,000 บาททั้งคู่นะ ผมลดไปเลยนะครับ คันละ 15,000 บาท เหลือคันละ120,000สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับ อ่ะเริ่มจากคันแรกนี่คันนี้ปี 2010 นะครับ เกียร์ธรรมดาชุดแต่งนิสโม่ล้อแกมไลท์มีเบรกให้เรียบร้อยนะครับ ของแต่งท่วมเลยมีเบาะบายให้ด้วย ครบเลยอ่ะพวงมาลัยคอพับ Defi 120,000สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะใครบอกที่ดูคลิปที่ถ่ายคู่มานะครับ ถึงได้ส่วนลดนี้นะครับ 15,000 บาทนะอ่ะคันต่อไป คันนี้ปี 13 เกียร์ออโต้ มีล้อให้ชุดหนึ่งนะครับยางใหม่กริบเลย คันนี้รถบ้าน เปลี่ยนกันชนหน้าเป็นตัวสปอร์ตเรียบร้อย สีเดิมโรงงาน เนียนๆ ภายในผ้านะครับ ภายในดำนะ สวยเลย เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีทั้งคู่นะครับ ราคาเหลือ 120,000 บาทนะครับ ส่งให้ฟรี 200 โลนะ ทั้งคู่นี้นะครับ จัดโปรให้นะ เพราะเหลือแค่ 2 คันนะ ใครสนใจมาได้เลย เรสคาร์ช็อปนะครับ เบอร์โทร 086 972 086 นะ เต็นท์อยู่นนทบุรีนะครับ บางบัวทองไทรน้อย120,000เท่านั้นกับ Nissan March ของเรานะครับ แล้วเหลือแค่ 2 คันเท่านั้นนะครับ มาก่อนได้ก่อน มาก่อนเลือกก่อนนะครับ